สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอวิเศษนะครับ จังหวัดอ่างทอง ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องคาวาม่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ เอ่อเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สิบห้าจุดห้า แรงนะครับผม นี่นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเติมน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ นี่นะครับดูรอบๆก่อน นี่เป็นตาไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ตัวนี้รับประกันคุณภาพสองปีนะครับ นี่ครับรับประกันสองปีเต็ม ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ นี่ครับผลิตประกอบที่ประเทศไทย นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องให้นะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านก็จะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว ส่งสินค้าทางไปรษณีย์ครับ กลัวน้ำมันเครื่องจะ ไหลหกออกมาได้นะครับ วันนี้ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ก็ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ก็มาดูมาชมสินค้าได้นะครับหรือว่า มาซื้อที่ร้านก็ได้หรือจะให้ไปส่งให้ก็ได้นะครับ
พี่เฮ็ดไปโลดแหล้ว
นี่ครับมีเบอร์ service ให้ด้วยนะครับนี่เบอร์ service ติดกับตัวเครื่องมาเลยครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับนี้เดี๋ยวเติม เติมผงกันสนิมนะครับ ผงกันสนิม นี่ครับ ผงกันสนิมให้ แล้วก็เติมน้ำนะครับทีนี้ ครับน้ำ เรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวเติม น้ำมันนะครับ ดีเซล บี เจ็ด ครับ ตัวนี้ น้ำมันก็เติมให้ประมาณครึ่งถังนะครับ ลองให้ลูกค้า <laughs> ถามพี่กับบอเซ็ต เซ็ตกางเกงอย่าคล้องอีก เอาลองมาแซ่บ ครับเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยว มาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นี่ครับ คาวาม่า นะครับเครื่องยนต์ สิบห้าจุดห้า แรงครับ โอ้ สตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่เลย ไปไปอะไร ไปไหน เออ ไปหน้านะครับ เบาๆแล้วก็ อ๋อเบาๆนะเดินเบานะ เร่งติดมือมากนะครับ ทีนี้ลองฟังเสียงเครื่องเดินเบานะครับ เบาอีกได้ อ๋อนี่ครับเสียงเบาเดินเบานะครับ นิ่มมากครับ อ่า โอเคไอ้พอละ พอละ <laughs> นี่นะครับโอ้โห นิ่มมากครับ นี่นะครับ สิบห้าจุดห้า แรงนะครับส่งลูกค้าอำเภอวิเศษนะครับ จังหวัดอ่างทองทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ เรียบร้อยครับแพ็คสินค้าเข้าลังแล้วทีนี้ ส่งให้ลูกค้า ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ เก็บเงินปลายทาง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ